ครับมาเก็บผักติ้วกันเฮา
อ่ะนั่นเอาไปเก็บ
เอ้าเป็นดอกอิหยังเหียลงมานี่ฮะ
จักละ
โอ้
หันกูใจดีวะ
เป็นผักติ้วอีดีบ่ได้กินไปแล้วเมา เขาจะว่าให้เด้อนี่
กินไปนั่งหัวเบิดนี่ละ ดอกไม้เต็มหัวอยู่
อ้าว ข่อยหังหูก็สิได้ดอกมันนี่
โอ้ยนี่ผมก็ว่าจะเห็นต้นผักติ้วเด้อพี่น้องเอ้ยพี่
เอามาเก็บให้ไปเข้าใจ
เอาอันนี้ไป
อ่ะ
ขอเด้อผักติ้ว
เป็นผักติ้วบ่ล่ะอย่าตัวกันเด้อ เอาผักติ้วไปสิ
คนเมืองหนาว
ไม่น่าเดียวกันบ่รู้
อีสานอินดี้
ที่บ้าน
Channel
ที่ว่าไอ้บักจุดบั้งไฟใส่เป็นเดียวกันบ่
กินแล้วหลอน กินแล้วหลอน แล้วเมา เข้าโรงพยาบาลโอ้ยเอาลงมาไม่บอกไม่กล่าวเลยเนาะ
โอ้
ว่าไปทางความซักซัก
กามันเที่ยงลงนี่ล่ะ
โอ้ครับผมก็บ่เคยเห็นเฮียที่แท้ยังเอาที่คน ตากล้องเขาเลยให้กว่า
มองหันเอาลงมาแค่เดียว
มันย้อนแสง
เตี้ยมันยังเสียง
ห่วย
ทำบ่ฮ้อนติ
คันซั้นสิหา
มันต้องถ่ายจากบอลข่อยยืนนี่ถ้าสิถ่ายดอกอยู่ในมือเจ้า
มุมเฮ็ดหยัง อืม
บ่ใช่ไม่พี่นะพี่นะฮ้อนบ่ ทางนี้พี่นี่พี่พี่พี่
บ่ข่อยบ่ไปถ่ายเจ้าเลยข่อยสิเก็บให้
นะเสียสร้างเขาสปอนเซอร์อีกแล้ว
ขี้ข้านเถียงนำเลย นี่
ผู้ใดเคยเห็นครับผักติ้วเด้อผมก็พอจะเคยเห็นแหละผักติ้วป่า
ฟังคิวบ้าง
ติ้วป่าติ้วบ้าน ติ้วบ้านจะได้มันอยู่ป่า
ยายมักคือหยัง
บ้าติตัวกันตรงไป
ยายมักคือหยังเด้
มางุ้มหอยแต่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ยายแวนมักหยัง
ฮะ
ยายแวนมักหยังสิ
ที่ให้เพิ่นเอาเพชรจังกินมาสู่ฟังดู เมนูเลยเนาะ
กินกับป่นปลา
กินกับป่นก็ได้
ลาบปลา
โอ
ลาบปลาก็ได้
้ มื้อนี้สิบ่ได้กินกับลาบหอยซะติมื้อนี้งุ้มหอย
ก้อยหอย
กินกับอาหารป่า แซ่บ
โอ้ย
เอาไปอีกแน่ตากล้องกันเลยครับ
ดอกมันก็กินได้
ไม่ที่แท่งตายได้ตากล้อง
จะไปอยู่ในพูดไปอยู่ในปานไป
<laughs> เหลือตัวตัดกล้องค่ะบ่มีบอลอยู่
อืม
หัวประธาน
ลงถังให้นะ
อยู่บนบนนู่นนะเก็บไป เก็บไปแม่
อ๋อ กูที่บ่ได้ตีบักปั๊มแล้วสิบักแห้ง โอ้โหอยู่ไหวไหวอยู่
เด้อผู้ใดบ่เคยเห็นผักติ้ว
โอ้
ลงไปแล้วกูนะ
กินได้อย่างเดียวสิฮะ อ้อมก็ได้บ่ฮะ ผักติ้วนี่
ไอ้สมๆก็สิเฮ็ดหลายๆอย่างอยู่ตัว
แต่ว่ากินมันหันแซ่บอยู่เด้
ใส่ต้มปลาเด้อ
ที่เมืองมัน
บ่เมา
ใส่ต้มปลากินกับลาบปลา
ที่
ฮะ
เออ
มันจะกินหลายๆอย่างอยู่ตัวแนวสม
พันนี้ แซ่บ
โอ้มื้อนี้แหมผักติ้วก็เป็นปีคนแต่ว่า
ได้
บ่พอแล้วบ่
พอแล้ว
เอา
น่ารักกุกกิก
หลายแล้วเด้
หน้าหักจังเลย
โอ้
ฮะ
กินได้บ่
อะไรนะ
ข้าวโพดได้บ่
เอาโคตรบ่
ใช่
บ่
เดี๋ยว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 
แทงแทงแทงมันแทงข่อย
ซื่อๆซะ
ข้าวโพดมีเจ้าของบ่ติ
มันแทงข่อยมันแทงข่อย
ไอโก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 
มันแทงข่อย
ไอโก แท่งหลัง
ลงมาจากเทิงพุ่นเกือบเสียว่ะ
ที่นี่ใคร
เกือบอยู่น้ำข่อยตีนข่อยมีแผลข่อยเลยต้องใส่เกือบ
คุณยิงแทงลงไปเก็บคุณมากคุณ
อ่าโกบักไงว่ะ
มันดึกใส่กะละมังมันดึกใส่หัวกันติ
ตัวแค่ฟิวบ่มีบ่ไงครับ
แค่นี้ไปแทงของยายวันค่ะยายแวนค่ะ
ขันสมได้น้ำติ
ให้ยายคันก็ได้
แต่บ่เคยกินขันสมผักติ๋ว
อ๋อไปให้ยายแวนยายแวนน้ำมาก
ยายแวนคือผู้ใด
ยาย
อ๋อ
เอายายแวนประมาณนี้ยายน้ำตา
เพราะเราใส่แว่นบ่
บอก แม่คือแวน
ผมเคยกินเคยกินแต่ข้าวเกรียบเลย ว่ากันกับผักอีหยังก็อีกอันหนึ่งฮะ
ผักกุมผักกำ
เออผักกุมผักกามแม่นอยู่ อันนี้ผักติ้ว
คือเฮ็ดหดโรคเขียวมากถึงไอ้อันนี้ก็ระบอก
พุ่นเด้ขาจากกากยุ่น
โอเคโอ้ ไปเงี้ยเดี๋ยวลากมา
เออ
ลากมาโอ้ย
วิถีมาลายยายอยากจริงๆ
เห็นแล้วคือว่าใหญ่ๆ
พุ่นน่ะ
วันนี้ลิงมาทำอะไรใน
เสี้ยนลังก็ยังอายเด้มื้อนี้
เชียงรังยัง
ป่า
นี่มาลายยายอยากจริงๆเลยวันเนี้ย
วันนี้ลิงมาเก็บอะไรในป่า
เสี้ยนลังอายได้นะมื้อนี้นะ
บักม่วงหน่อยอยู่ไหนเฮาไปกินบักม่วงหน่อยนะเป็นเป็น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่กะละมังก็เด้งไป
เออเออเออ
เสี้ยนลังนี่อายเลยมื้อนี้บอกเลย
เรียนหลังนี่มันคนเดียวกันกับที่ฉันรู้จักไหมนะ
เชียงรังเดียว
แฟนเธอเลยเขียนหลัง
เดียวกันหรือเปล่านะหรือว่ามีคนเดียว
ที่เน่า มีคนเดียวละเชียงรัง
โอเคที่มันเว้ากลางมันแม่นบ่
นี่ผมพอถึงเขาเขาถ่ายคลิปอยู่
เอาเสียงออกไหมใส่แต่เพลงไงบางช่วง
บ้า บ้าบ้า ไม่เห็นยาก
เอาตัวกับใส่เที่ยงกับท้อง
ไม่เห็นยาก
โอ้
เออเอาใส่เพียงก็ได้เอา
ยถ้าไม่ลงทุนเอาซะเลยคนก็ดูน้อย
เออเว้าหนึ่งเด้อว่าจากนี้ไปเขาไปกินบักม่วงเด้อ
ดูค่ะ
กินบักม่วงจังไงเด้อ
ต้องตัดต่อใส่อืม
บักม่วงจังไงเขาก็ลงน้ำอีกเนาะ
บอกซื่อๆซะคนเบิ่งหลายก็มาปั่นในเด้อเงินมื้อนี้
แม่อยู่
บอก บอกคนที่ละสิบอกคนเบิ่งหลายๆทางอุบลนู่นยังบ้านเจ้า
มา
คันข่อยสิบอกเขาเบิ่งได้จั่งใดในเมื่อเขาบ่กดมาเห็นคลิป
มา
เอ๊ะ
คนเบิ่งหลายก็ปั่นในเด้อเงินมื้อนี้
แค่อยู่ตีน
มันหากินยากคักเด้คนต่างประเทศเบิ่งเด้นี่ครับจิ้ว
ที่
เออ
เบิ่งครับ
ผักติ้วผักติ้ว
ซุ่มเมียฝรั่งไอ้เอ้ย
อุ้ย
แม่นบ่มันหากินยากอีหลีบ่ผักติ้วใหญ่นะครับ
โอ้
อุ้ย
ยสิหาใส่นำบ้านเรา
ฮะ
หาใส่น้ำมันไอหายากเด้อ
แต่ผมก็พอจะเคยเห็นเนี่ยแหละผักติ้วปฏิว่าเนี่ย
หาบ่ง่ายเด้อผักติ๋ว
เจ้
บ้านถูกเลขต้น
ถึงแล้วมันคืออุปกรณ์
ไปแม่ขึ้นไปอีกครับแม่ฮะน่ะ จะฟังลงมาแม่ อะไรก็นี่ซั่นน่ะ จะได้แบ่งกันหลายพูดอีกเด้ เดี๋ยวก็มีนั่นมีนี่ไปบ่ได้กินจ้อย ไปกินมะม่วงช่วยอยากกินมะม่วง
เดี๋ยวยังบ่ทันได้แล้วคุณอีกสองคนค่ะ
พุ่นแหม่ไปเอามาแม่เจ้าหั่นแหม
อ้าวสาวจาก
คันอยากให้คนเบิ่งก็ปีนขึ้นไปแล้วก็ฮ้องฮู้ฮู้ฮ่า
ย่าง ยังลงไปเก็บเงินปะ
นี่เอาตรงนี้
ง่าได้
อืมเบิ่งนะครับ
นั่นดอกขาวๆนี่ โอ้แม่นเบิดเด้อไอ้ดอกขาวๆตาจะบอดเหรอ
ไปกินเลยไปไปเร็ว ทำก่อน หุงเขาแล้วได้บัดนี้เบาหวานกินแล้ว
ลาบป่ามัน
มาสวยมาปั๊มเห็ดเนี่ย
จักคือเค็ดคักเค็ดแหน่ถึง
งาพุ่นอีกเด้น่ะพูนน่ะ
เด้อผู้ใดอยู่พี่น้องอยู่ต่างประเทศทางไกลทาง
เนี่ยเก็บไม่อีกแล้ว
อ้าคอยฮ้อนแดดแล้วอ่ะ
ไกล ผู้ใด
เดี๋ยวสิได้ของหุ่มละฝากเก็บให้
จะกินผักกุมผักกามกับมาหาคนเมืองหนาว จะมันสิฮอดยามบ่พูดดอกหวา จะมันสิฮอดยามมันบ่
สมพักติ้ว
อือสมักติ้วบ่
ไอ้นี่
ผู้ใดต่างประเทศผู้ใดเขาก็เห็นผักติ้วกันนี่แหละผักติ้วป่าล่ะมันอยู่ป่าเด้
อ้อยเกี่ยวหัวคอย นี่นี่ ดูอันนี้น้ำแบบค่อยง่วงเอาอีกเจ้เออ
แต่เขาจะว่าผักติ้วบ้านว่าซั่นมันพันธุ์เดียวกันนะ
โอ้ย อย่าเฮ็ดให้เสียของนี่ล่ะ
มีบักยกบ่สิคนเอาหางไปปลูก
อุ้ยบักค่อยงู
นี่ล่ะบ่คุยงู
นี่เพียน้อยมันบ่พี่เล็กมึงดู
อืม
เพียน้อยมันขึ้นบ่ ผักติ้วไม่มีขายอยู่เด้เนาะ
นี่แหละ
มีต้นไอ้หมอเขาขายต้นไม้เห็นบ่
บ่รู้อ่ะ
หายากอยู่
เขาหมอขายต้นไม้ตัวเขาสิขายอึ่งเขาบ่ขายให้เด้
หายากเด้อส่วนพักติ้ว
ว้าค่ะ
ส่วนมากมันเป็นติ้วอันนี้เด้มันติ้วปลาจั่งซี้เดะ
แต่ว่าดอกมันงามแต่ ติ้วเขาออกหน้าเลี้ยงมาเลยดอกดอกผักติ้ว
ทาง บ้านพี่แพ้วมีบ่
นี่เก็บมาให้ละ
โอ้โอ้ดีตาคน
บ่บ่เห็นจักเทื่อ
อือ
ไปเฮาก็ได้
โอ้ยเก็บอันผู้เขียวกับเขียวเนาะโอ้ยกูสิ
ได้ไปโอ้ยอยู่สิ
ว่าได้ตีกันเหรอจะบอกไง ตีกันย้อนเก็บผักติ้ว
ปั๊มกันลงนี่ละได้ไปแล้วยอดวิวเป็นล้าน
โอ้เสีย
ตีกันย้อนเก็บผักติ้วนะคะทีมงาน
โอ้เสีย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 ง่าเสีย ยังใบหลายครับ
วิทึ่งหัวพี่
นะ อันนี้ยัง
ผักติ้วตัว
บ่อันนี้มันต้นยังเนี่ยนี่
ไหน มาสิเล็กสารนั่น
ฮะ
มันบักขามเทพบักขามยังเขาเอิ้น
รู้จักทุกอย่างเลยนะครับ
ไงมาอยู่บ้านเดียวต้องรู้จักทุกอย่าง
ผมจะเป็นคนอีสาน
โอ้โห
พระเจ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนเด็ก พระเจ้าลงชื่ออย่างเดียว
อยู่อุบลหลายอยู่นี่
หลายแนวจังสีมีบัก
มีบ่
นี
หลาย
่
ไม่ใช่เล็กบ้านแม่ยายมึงอยู่บนมีบ่เนี่ย
อุบล ไว้หลาย
อยู่บนตรงนี้
บ้าน บ้านที่ยายข่อยอยู่บ่มีแต่บ้านข่อยน่ะมีเพราะข่อยอยู่ในป่า
มาค่ะ
ไอ้มันดอกผักติ้วหรือดอกสะแบกเนี่ย
ดอกผักติ้ว
พูดจังซี่เลยไปเก็บยังกันคุณเป็นไงเฮ็ดเลยนะ
ถามรอบที่ห้าล้านแปดแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบ
กระหูด
พูด
เก้ารอบ
ตัวผู้ใดบ่หูด
อะหูดหูดที่หูดหูดหูดเป็นไปยัง
นี่มันคือบ่หูดกันนี่
ข่อยเจ็บน้ำมัน
โอ้ มันไปหูดจังไดจังซั่นเลยเหี้ยเต้ามันไป
โอ้ ยมันเกี่ยวผู้อื่นแหมมันจะไปหูดจังนั้นยังสันยังสี่โซ่ให้เบิ่งมันเกี่ยวผู้อื่นเห็นบ่เนี่ย
บ้า
เก่งหลาย
โอ้ย ปวดหัวอีหลี
ปวดหัวหยังเฮ็ดเขาเจ็บแล้วก็ว่าเขามีมีปัญหาเขาเรื่องหลายเขาจังสันจังสี่
อ้ายคือบ่หูดเอาดอกมัน
เกี่ยวฟาดโตคนซะเนาะบัดนี้
เจ้าบ่ฮู้จักติว่าดอกมันแซ่บ
เฝ้าเดี๋ยวนี้มันแล้วแล้วสิกล้านี่ละฟาด
นี่กันไปพี่เล็ก
เจ้าละเลยดอกมันเลยแบบใด
มึงกลุ่มมาหยัง
จัก นี่ไหม
เจ้าบ่ฮู้จักติว่ามันแซ่บดอกมัน
เก็บนี่เด้ เป็นหยังเจ้าเสียวลงน้ำหัวข่อยติ
มีผู้ใดเก็บอีกกันนี่
โอ้
โอ้โห
ว่าสิบ่อยากด่าแล้วก็หาเรื่องให้ด่า
มักด่าคนเนาะ
นี่สินอนบ่หลับ
ข้อยบ่ด่าผู้ใดดอกข้อยด่าเจ้านี่ล่ะ
เออ เออ มันสิดีดตาคนเด้อบัดนี้เห็นบ่เนี่ยเนี่ยมันสิดีดตาคนเนี่ย
ผู้อื่นเขาบ่ค่อยด่าดอกข้อยรำคาญ มันสิดีตาเจ้านี่ล่ะ
เดี๋ยวไป
มันแซ่บอยู่น้ำดอกมันนี่
แล้วไปละแหกตาเบิ่งติ
เจ้าน้องก้อยปลาเบิ่งเด้อมื้อแลง อยากกินกับอันนี้ ที่มึงแล้วก็
โอ้มีอันนี้มีดอกว่ะ
อื
จังดี
ม
มันหวานบ่โอ
แซ่บ
กินเบิ่ง
เตี้ยมึงเนาะ
กินเบิ่งมึงดู
เตี้ยมึง
ไว้ยำเลย
กินเล่น
สมจิต
อืม
ดอกฟักติ้วไอ้มันดอกฟักติ้ว
ไม่เอา
บ่มันแซ่บอีหลีไง
กินเบิ่งดู บัดนี้พากันเมากันนอนอยู่ใต้ต้นฟักติ้วนี่บ่มีไผมาให้
โอ
เออแป้ลกว่ะ
ย
บ่ฝาดเลยบ่มีอารมณ์ฝาดเลย
มันบ่ฝาดแต่ว่ามันสิมีรสส้มนิดนึง
อืมแม่น
มันสิรสคล้ายๆอิหยังวะ
ๆอืมฟักติ้วนั่นล่ะ คำว่าติ้วมันก็สิส้ม
เอานั่งกินพากันเมาอยู่นี่
มันบ่เมา
เมาแดดบ่เมาผักเมาแดด
ไปไป
ไปไปยัง
คน
แต่มันเมาก็บ่ต้องกินแม่น
สวยงามค่ะ
ไป
ละเรายัง
โอ้
ยัง
บ่เมา
ไป
ก็ไอ้
ผักดอกเมาแดดนี่ล่ะ
ไปไปกินบะม่วงไปกินส้ม
เอ้ยไปกินมะม่วงต่อ
ไปบัดนี้ไปไทยบักม่วงต่อ
ไปกินส้มกัน
ไทยมันสุยางเอาเกือบขึ้นบ่
ช่องแก้วน้ำมาเนาะคุยกับผักติ๋ว
บ่ ผู้ใดมากันอิหยังไว้
ส่วนตากล้องไปนำได้ไหมทิ่มไว้นี่สิ กี่อย่าง อีหยัง
ต้นยางที่ต้นนี้ยัง
ว่าแม่นขี้อีหยังบ่ขี้ซี่บ่
อืม อะไรอ่ะแกะออกมาดิ
อ้าเก็บบ่ออก เก็บนั่นนั่นเดี๋ยวนี่
อืม
ของหายากตลอดเวลาแถวนี้ปลาเนาะ
ไป โอ้ย
บ่ค่อยย่างเลยเจ้า
ร่มเย็น
ต้องทายอยู่สิ
เจ้าเบิ่งที่ละแตกแบบไหนก็เบิ่ง
ม่วงสุดท้าย ทำแล้วหิวข้าวแล้วล่ะเบาหวานขึ้นแล้ว
เก็บ
ห้องเตะห้องเทิงกับบ่งุ้มมันเอาสำนีแล้วบ่นี่
หายาก
มากินม่วงพี่ตากล้อง
นี่ไง
อืม
อืม
โอ้ย
บ่อนก็ต้นอวบดีแท้
แกงได้บ่
กลางคันใบมันขั้นบ่อนมันขั้น
เป็นตะกวงกินน้ำเนี่ย
มึงเมื่อแซ่บบ่ อืม
อ๋อ
อืม
ตากล้องสิยืนหิวก่อนเนี่ย
แม่นบ่
หันไปน้ำลายตะกล้องเฮียเตรียมกล้องอย่าง
แต่ขั้น ขั้นกินคือบักแบกิวนะบ่ต้องแบ่งตากล้องก็ได้เด้อโตน
แม่ง
มันกินตะขาบ
เขาจะบ่หิวบ่เข้ากันติบัด
เฮาสิบ่หิวหรอกข้าวเฮาสิญาดกันเข้าห้องน้ำ
มีอันนึงเดี๋ยวแป๊บนึงกันหิวมาปาดมือมันได้บ่ ใส่ก่อน
เดี๋ยวนั่นมันสุดยอดจริงๆเลย
เอา บ่ได้รักของเพิ่นเด้ แต่ว่าอัน มันอยู่หั่น
โอ้สีมันแม่ไอ้
สุกบ่บุ
โอ้รุ่นนี้ข่อยว่า
กินได้อยู่คานี่ล่ะน้อยนึง
มันถือไฟบ่หึ ถูกแล้วบ่
หมดจั๋วแล้ว
ปาดมือละบาด
ปาดเบิ่งดิ
ชีวิต
ล้างให้น้องมันด้วย
เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้ดู
เบิ่งหยัง
เขามาเฮ็ดเหียไว้
เอี่ยง
แต่ว่า
เออ แป๊บนึง เดี๋ยวปาดเบิ่งอันมีก่อนอ้าวมันมันเน่าติมันเน่าดิ เห็นไหม
เจ้าก็สิบ่พาหม้องนี้เจ้าสิได้รู้
อุ้ยสุกเด้อ สุกเด้อ
บอนกินได้ก็กินได้
เฮ้ย กินได้เลยเ
เออ กินได้
โอ้กิน
ฮีย
ได้ครึ่งหนึ่ง
ได้อยู่
โอ
กินได้อ้ยู่ฟัง
นี่ฟังนี่กินได้อยู่
ของแท้นี่มาไล่ยากจริงๆ
คอยคอยจู้ไว้
ที่แรกนึกว่ามันมันอันนี้ไฟซื้อบ่แม่นดิ เนี่ย มันกินได้อีหลีล่ะ บ่ได้รักของเพิ่นเด้อครับมันอัน มันเป็นต้นไฟล้นอยู่หั่น ผมก็ว่ามันเน่าแล้วล่ะ
แม่ใหญ่สีเราบ่มักบักมี่
แม่สีแล้วบ่มักบ่มี
ไอ้ไปหมุนบอลแท้
นี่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 
บอลพันเด้อ
เห็นบ่นี่
แต่เฮารักบักมี่ <laughs> เราบ่มักบักมี่แต่เฮารักบักมี่
เอามาลองดูมันได้บ่ เงียก มาไล่อยากอีติ เดี๋ยวเอาใบตองก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ลูกพี่อย่าปาดจนมันกินบ่ได้แหม
อะไรอยาก
มีอยู่บ่ หน่วยมันหกแท้ ฮะ
ก็ขึ้นเด็กเดี๋ยวเดี๋ยวได้เนี่ย
โอ้มึงดู
เออ มาอะไรอยากจริงเลยป่ะท่าน อันนี้เน่าดอกอันนี้เนาะ
เอา เอาออกเอาออกเอา
นั่นบ่
อุ้ยดูต้องหู
อ้าวบัดนี้ เอาละครับเดี๋ยวแกะนี่นะ
เอานี่หน่วยหน่อย
คุณ เดี๋ยวหน่อยๆไม่ต้องมาเว้ย
ตั้งไว้
ตัดนี่เห็นพอแล้วคุณ อ่ะดูบาทมันได้บ่
เจอเปล่า
เอาบาท มันได้อีดีอ่ะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้
ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่
ใครเป็นคนเอามาไว้ตรงนี้
ว่าคือเก๋ยากแต่บัดนี้
เอาคนยางหลายคนเลยบ่ผู้ใดหูดีว่าเขาก็ว่ามันเน่าเนี่ยแล้วก็เน่าหรอวะ แต่ว่าตอนเนี้ย
อืม
สิบอกอาการเด้อครับสิบอกอาการเด้อ
หวาน หวานแห้ง
เนี่ยความรู้สึกคือคนหิวข้าวครับดังมันดี จมูกมันจะรับกลิ่นกว่าคนปกติ
ปาดแบบใดกันลูกพี่ เป็นจะได้กินบ่กว่า
คือมันหิวเข่าไหม
เนื้อมันเป็นจะได้กินบ่
เอาบัดเนาะ
อย่าคาแต่เว้า
มันเป็นจะได้กินบ่
จัก
หวานแห้งกินเบิ่ง
จะกินหอมบักมี่ขึ้นไหม
เนี่ยเข้มแล้ว
ชิมชิม
ไก่เตือได้ผมยังอ่ะ
หวานครับหวาน
เดี๋ยวพอเห็นแหละเพราะว่ามันต้นมันอยู่
เพราะว่ามันสุกแล้วเพราะว่ามันสุก
บ่ได้อยู่ให้ไผตรงนี้อยู่ของกุศะพอดี มันหอมผ่านดังทวนผีขนุนเกิดขึ้นเลยบัดนี้
โควิดมีขนม
อืม ครับ ของแท้
ของปลอมมันกินได้เด้อ
ของแท้แท้วะของแท้ <laughs> อะไรนะ ของแท้ต้องเข้าแล้วโอ้ ฟังนี่ไหม ฟังนี่ก็เป็นตะกินแต่ว่า
ไอ้โกกระมังหมกหอยดิ
<laughs>
ฮะ ไอ้โกกระมังหมกหอยดิ
ทุกคนครับนี่นี่นี่มันเน่า
บ่แม่นคนแล้วตอนนี้เฮาเป็นลิงป่า
นั่งหอยเห็นละ
กระมังหมกหอยดิ
ฟังมันเน่าฟังหนึ่ง
ฟังบุญ
หอยคือบ่ซื้อมาเนาะ
มันเน่าฟังหนึ่งอีกตัว คือมันโอ้ยผู้ใดบ่มาเห็นเนาะมันเน่าเขียบเบิดบางมีหน่วยต้นนี่ มันถือไฟหรือมันเป็นหยัง
อย่าฆ่าแต่ปาดกินเถาะมันสิเป็นแนวอื่นแล้วนี่
เดี๋ยว
มีบ่
ว่าอันนี้เอาทีมซะเล็กเน่าแล้วตัวนี้
อืม
เอาต้มมันละเออนี่นี่เอาเดียวแน่น โอ้มาอะไรอยากจริงๆ โอ้รอดตายไปครับมื่อนี้เนาะ วางไว้ให้ตากล้องเด้อ ที่ว่าไม่ได้กินน้ำ
อุ๊ย ตาย
นี่นะอะไรอยาก คือบ่ เออโอ้พุ่น ไม่พอกิน นี่แหละเขาว่าอันเขาว่าคนหิวมันบ่เล็กกินนั่งก็กินได้เบิด
บ่แม่นคนข่อยลิงฮู้ฮู้ฮ่าฮ่า ฮู้ฮู้ฮ่าฮ่า
ว้า
แซ่บ
ว้า
มื้อนี้เขาแต่ป่าจักพักปีนต้นไม้อันนี้ก็ไปปีนต้นบักมี่
อืม ก็ คลิปนี้ครับ สนุกสนานครับตอนนี้มันโมเมนต์เบาเหรียญนะครับ บ่ได้ห่อเข้ามามื้อนี้ มันก็งุ้มแต่เช้าพุ่นเนาะ ที่เวลาที่นี่มันกระชับไปซื่อนะครับมันเลยโมเมนต์มันมันมันบ่ยาวเด้ ตอนนี้จักโมงแล้วสิเล็ก บ้านตอนนี้มันเที่ยงกว่าแล้วบ่
เฮาออกมาเฮาออกมาเที่ยงตอนนี้มันบ่ายสองแล้วดิ
บ่ายโมงแล้วตอนนี้ บ้าออกมาเที่ยงมาแต่เช้า เก้าโมงอยู่ <laughs> ต้นยอด
อ้าวว่ะ
เออ
ขอยลงเวลาเด้
ตอนนี้คือมันบ่ายโมงบัดที่นี่ จะไปต่อหรือจะบอซ้ำนี้ พอดีมันหิวเข่าวบัดนี้คือ เอ๊ะว่ะมันได้กินนมหอมเนาะเนี่ย ครับ รอดตายไปมั้งนึง บ่คิดว่าในป่าสิมีปลา ในน้ำจะมีปลาในนาจะมีขนุน
เอากิน
เจอกันพี่หนาครับผมเรียกบ๊ายบาย <laughs> ขอบคุณครับ
นี่กัน